กินรวยกังไม้ น้ำจิ้มก็ทำเสร็จแล้ว กุ้งก็ทำเสร็จแล้ว กินคงเลียว กับน้ำเจ๊กฮวย ปูอัดก็มี <laughs> แกะกาบเนาะพี่น้อง แกะกาบมันออกก่อน แล้วค่อยไปล้างให้สะอาด แล้วก็แช่น้ำโซดา ผ่าหลังพี่น้อง ผ่าหลัง ผ่าหลัง เอาขี้มันออก มันจะเป็นขี้ใส่ดำๆเนาะ เส้นดำๆ เส้นดำๆนี่เอาออก แล้วก็ไปแช่น้ำโซดาเนาะ น้ำจิ้มทำไว้แล้วพี่น้อง น้ำจิ้มทำไว้แล้ว แช่น้ำโซดาแล้วมาคลุกกับน้ำจิ้ม กินกับเบียร์ อร่อยเรือ หลังจากผ่าหลังแล้วพี่น้อง ล้างให้สะอาด ล้างให้สะอาด จัดใส่จานค่ะ จัดใส่จาน ล้างให้สะอาด แช่น้ำโซดา จัดใส่จาน บู๊ย เนื้อกุ้งนะพี่น้อง อันนี้ไปยับไปบ่เห็น <coughs> ขยับขยับ ตั้งน้ำมะตูมไว้ก่อน น้ำเจ๊กฮวย น้ำเจ๊กฮวย น้ำมะตูม น้ำเจ๊กฮวย จัดจานก่อนพี่น้อง จัดจานก่อน จัดจานก่อนนะคะ จักโตนี่ครึ่งกิโลพุ่นเด้พี่น้อง ครึ่งกิโล ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ล้นจานไหมพี่น้อง ล้นจาน แช่น้ำโซดาแล้วเด้อนี่ อันนี้เผากิ่งเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้กิ่งไม่หมกพี่น้อง เวฟแล้วเวฟอีก มันหลายหลาย มีคนเลี้ยง <laughs> กับปูอัด ปูอัดเมื่อวาน เดี๋ยววันนี้จะจึงกินกุ้งแช่น้ำปลา เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มาดูกันจ้ะพี่น้องมาดูกัน น้ำจิ้มข้นๆ น้ำจิ้มรสเด็ด จ๊าดขนาดพี่น้อง จี๊ดจ๊าดขนาด อืม โรยราด ราดโรยพี่น้อง ราดเลยพี่น้อง ราดเลย ราดเลย ราดเยอะก็เผ็ดเยอะ ส่ำนี้พอ แม่ตะเกียบจิ้มกินพี่น้อง กินคงเลียว ชิมก่อน ว้าว กุ้งสดๆพี่น้อง กุ้งสดๆ อืม ลืมกระเทียม ลืมกระเทียม กระเทียมใส่ด้วย อืม บ่มีผักพี่น้อง บ่มีผัก ขี้คร้านออกไปซื้อ <coughs> กินกับกระเทียมนี่แหละ กินกับกระเทียมนี่แหละจ้า เผ็ด มันเผ็ด มันเผ็ด นี่คางกุ้งจ้ะพี่น้อง คางกุ้งที่ทอดเสร็จแล้วโรยเกลือ บ่มีผงไอ้อิหยังนะที่เขาใส่กับเฟรนช์ฟรายอะ ก็เลยทอดกรอบใส่เกลือพี่น้อง ไม่ต้องเอาทิ้งนะคะ ทอดกรอบ แล้วก็โรยเกลือ อืม อร่อยมันจ้ะพี่น้อง อีกสักคำสิ จิ้มเลยพี่น้อง จิ้มเลย ตัวใหญ่ๆ จิ้มเลยจ้า กินนำกันจ้า กินนำกันบ่จ้า อืม เทียมจ้ะพี่น้อง ถ้าเผ็ดมากก็กินน้ำ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ้งๆ นะพี่น้อง น้ำจิ้มทำเองนะคะ ใครชอบสูตรไหนก็ทำเองเลยค่ะ กระเทียมเยอะๆ นะคะ บ๊ายบาย อันนี้คือคางกุ้งนะคะพี่น้อง คางกุ้ง หัวกุ้งนะคะพี่น้อง หัวกุ้งที่เราบ่ บ่เอาที่เราแกะออกเนาะ หัวกุ้งที่เราแกะออกจากตัวกุ้ง เราแกะออกจากตัวกุ้ง คางกุ้ง ที่เราแกะออกได้ตัวมันแหนบมีแล้วเนาะ เสียดายนะพี่น้อง เสียดาย เสียดายก็เลยจะเอาคางมันไปทอด ไปทอด กรอบๆ กินเล่น กับน้ำเก๊กฮวย <laughs> กับเบียร์ หัวมันนะพี่ หัวกุ้ง หัวกุ้งที่เขาแกะออก นี่เนาะ เขาแกะออกแล้ว มันจะเหลือหัวติดอยู่ตรงนี้ เขาจะเอาทิ้ง แต่สาวขอนแก่นบ่ทิ้งเนาะ บ่ทิ้ง จะเอาไปทอดพี่น้อง จะเอาไปทอด ทอดคางกุ้ง คลุกกับ คลุกกับไอ้อะไรนะ สาวหาก่อน หมดแล้ว กุ้งครึ่งกิโล กินผู้เดียวพี่น้อง กินผู้เดียว กินอยู่บ้านนี่แหละ ทำกินอยู่บ้านนี่แหละ โอเค หมดแล้ว เอา เอาไปทอดกันค่ะพี่น้อง เอาไปทอดกัน ทอดแล้วพี่น้อง ทอดหัวกุ้งแล้ว ทอดกรอบๆเสร็จแล้ว ทอดกรอบๆเสร็จแล้ว บ่มีผงเอ่ออะไรนะ ที่เขาใส่กับ อันนั้นนะพี่น้อง โรยเกลือก็ได้พี่น้อง โรยเกลือก็ได้ สูตรสาวขอนแก่นโรยเกลือก็ได้ หัวกุ้ง คางกุ้งพี่น้อง เกลือ ผิวเกลือสักหน่อย โรยเกลือสักหน่อย อื้อหือ แค่นี้พี่น้อง เอาไปกิน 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 คางกุ้งจ้ะพี่น้อง คางกุ้งทอดกรอบๆโรยเกลือ